ดีค่ะ รวมถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย ที่จะทำให้สถานที่ ของโรงเรียนเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่
หลังจากที่เราได้มาคุยกัน เราคาดหวังยังไงบ้างกับโรงเรียน
จริงๆ สิ่งที่คาดหวังนะคะคือคาดหวังให้ผู้นำศาสนาผู้นำโรงเรียนเนี่ยเห็นความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็ขยายการดำเนินงานให้สู่มิติการป้องกันปัจจัยเสี่ยงค่ะเริ่มจากบุหรี่เหล้าขยายไปถึงการป้องกันยาเสพติดแล้วก็ดูแลปัจจัยเสริมอื่นๆเรื่องอุบัติเหตุทางท้องถนนโดยเฉพาะการดื่มนิรภัย 100%
ครับ มูลนิธิคนของคนเนี่ยเป็นมูลนิธิเล็กๆนะครับที่ทางสสสเนี่ยให้โอกาสเราทำหน้าที่ในการเป็นพื้นที่กลางทางสังคมนะครับ เราเนี่ยทำหน้าที่ในการเชื้อเชิญคนที่สนใจประเด็นเดียวกัน หรือคนกลุ่มเดียวกันนะครับมาร่วมจับเข่าคุยกัน แล้วเรามีกระบวนการแลกใจหรือกระบวนการที่เรียกว่า Mindstorming เนี่ยที่ทางมูลนิธิเนี่ยคิดค้นขึ้นมาใส่ไปตรงนั้นนะครับเพื่อให้เกิดพลังรักแก่เพื่อนมนุษย์ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้คนในเวทีเนี่ยเขาเนี่ยได้เห็นสิ่งที่คนอื่นเป็นไม่ใช่เห็นที่เขาคิดนะครับ จะเกิดความรักความเอื้ออาทรความอยากจะช่วยเหลือกันนะครับท้ายสุดเนี่ยเขาอยากจะจับไม้จูงมือเนี่ยไปทำสิ่งต่างๆจากใจร่วมกันนะครับตรงนี้เนี่ยเราได้พิสูจน์ในหลายกลุ่มนะครับที่สสสทำงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนทำงานเรื่องยาเสพติดคนทำงานเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่เรื่องอุบัติเหตุภัยพิบัติกลุ่มคนอาชีพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตำรวจ CSR กู้ชีพกู้ภัยกลุ่มครูนะฮะกลุ่มคนอาชีวะแล้วก็กลุ่มผู้นำศาสนานะครับรวมถึงกลุ่มผู้นำปนด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการในส่วนปนเนี่ยมาประมาณสัก3ปีแล้วนะฮะในช่วงก่อนโควิดนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องปนดีมากนะครับวันนี้เนี่ยมี70ปนนะครับที่ เรียกว่า ยกมือนะครับแล้วก็ขอมาร่วมกับเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายปนนะครับที่อยากจะมาร่วมกับเราผมคิดว่าในวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางผู้บริหารสสส แล้วก็ทางกรรมการทาง เจ้าหน้าที่สสเนี่ยแล้วก็ทางสื่อมวลชนเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้ ความกรุณานะครับมารับรู้แล้วก็เผยแพร่ออกไปนะครับผมคิดว่าวันนี้ ทำให้ทางกลุ่มพี่น้องปนเนี่ยได้มีโอกาสรวมตัวกันแล้วก็ทำงานเนี่ยอย่าง เข้มแข็งขึ้นนะครับในปี2ปีเนี่ยผมเชื่อว่าโครงการนี้จะขยายตัวต่อไปนะครับจาก70ปนเนี่ยเราจะขยายเท่าที่เราจะทำได้ขอบคุณครับ